แมงนะครับ เป็นแมงเด็ด โอ้โห ได้ปะ โอ้ หลายเดือน
ถ้าลองรถสีอะไร
หากิโลเล่นนี่นะครับ มา เอา เดี๋ยววะ ฮะ เป็นตะเลียหลาย ออกฟ้าเรียบแล้ว ยังบ่ โอ้ ตอนไอ้มาแดงจริงอยู่เนาะ
สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้เลาะโคกเห็ดพี่น้องนะครับ แต่บ่ได้เก็บเห็ด มีพาบ่าวเขียดมาบักแงว ได้บ่าวเขียด
ดีครับ
โอ้ย หมากมันเด้อ
หมากใหญ่ดี
แงวนะครับ นี่พี่น้อง ต้นมันข้างหน้านี่แหละ ต้นบักแงว โอ้ย สูงนะครับ ฝากกันพุ่นอีกต้นหนึ่ง แต่บ่ทันได้สุกนะครับ นี่
บ่แดงเลย
อ๋อ ออก
แต่หน่วยใหญ่
สีซ้ำๆ พี่น้อง หน่วยใหญ่ งาม สุกบ่หลายพี่น้อง นี่ๆ
ซ้ำ
สีซ้ำๆ แต่ฟูอีกงานหนึ่ง แดงดีกัน หน่วยใหญ่
เต็มแท้งาม
เต็มบ่
บ่เหลือ
<laughs> ยามหน่อยคนละ บ่ได้ปุ๋ยมาเลย ไปเบิ่ง เอาลงมาสามง่านะครับ สุกบ่หลาย นี่พี่น้อง ส่วนมากก็จะสุกทางที่ถืกแดดนี่พี่น้อง
แดดหน่วยแดงงาม
นะครับ สีงามถืกแดด ฟางถืกแดดครับ ลิ้นจี่อีสาน <laughs>
หวาน
สมปิด
โอ้ นี่แดง
แดงปะ สุกปะ
บ่ปานใด
บ่ปานใดเด้อ สุกละลาหมู่ครับ สองต้นนี้ ต้นสุกก่อนเขาไปเบิดแล้ว <laughs> มาบ่ทัน เลย
เต็ม อายะ
กลับไปที่บ่เบิดเด้อ สิมึงเด้อ
นี่ไง
มาพี่น้อง บักแงวกับเกียร์
นำไต่ต้นเลย มากินทั้งต้นละ
<laughs> พี่กินยากพอดี
แม่
นี่ครับ แงว
บ่ค่อยสมเลยมันนะ ถือพริกเกลือ
เอาพี่น้อง ผู้ใดถามหาพันธุ์บักแงว บ่มีพันธุ์นะครับ เบิ่งขนาดใต้ต้นยังบ่มีเบี้ยน้อยเลยพี่น้อง มีบ่ มีแต่สิลองเอาในไปเพาะเบิ่งนะครับ นี่ ผู้อยากได้ต้นหาซื้อในเลยพี่น้องนะครับ ในแล้วก็ไปเพาะ ได้เกิดว่าเกิด
ไหน
เนี่ย บ่เคยปลูกกินครับ มีแต่ขึ้นทั้งเขามาเอากินอย่างเดียวพี่น้อง
กินง่ายก็ทั้งเขาเยอะแยะ
กินเปียงไปนำ ไว้บ่ต้มไร
มันต้มน้ำปลาหวาน
เอาละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวที่ได้เก็บตัวกลับแล้วนะครับ เอา เดี๋ยวอีเลี่ยมเอาทุกนี้จักหน่อยนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ
สมแล้วนะครับ
ผมว่า
สม แซ่บดีอะ
แกงง่วงขับรถ